Xiaohe Historical and Culture Block เป็นเมืองโบราณริมน้ำสุดชิล ถ่ายรูปมุมไหนก็สวย สาวๆ เขาจะชอบมาแต่งชุดจีนกัน มามาก็อยากแต่งนะ แต่ทุกคนในบ้านห้ามไว้ แม้ว่าที่นี่จะไม่โด่งดังเท่าทะเลสาบซีหู แต่ก็มีเสน่ห์เฉพาะตัวที่ทำให้รู้สึกราวกับได้ย้อนเวลากลับไปในอดีต ทันทีที่ได้ก้าวเข้าสู่ Xiaohe Historical and Culture Block เราจะได้สัมผัสถึงความสงบและเงียบงันที่แตกต่างจากใจกลางเมืองที่พลุกพล่าน เราจะได้เห็นคลองเล็กๆ ที่ทอดยาวเลียบไปกับตรอกซอยหินอ่อนโบราณ บ้านเรือนไม้แบบจีนดั้งเดิมที่เรียงรายอยู่สองฝั่งคลอง เหมาะกับการเดินถ่ายรูปเล่นและจิบชาชมวิว Xiaohe เคยเป็นศูนย์กลางการค้าที่สำคัญในอดีต โดยเป็นส่วนหนึ่งของ Grand Canal ที่เชื่อมต่อภูมิภาคต่างๆของจีนเข้าด้วยกัน ทำให้ที่นี่เต็มไปด้วยเรื่องราวทางประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมที่น่าสนใจ ที่นี่จึงมีร้านขายของฝากมากมาย เราชอบร้าน hand cream มาก คนขายรีบเข้ามาชาร์จมาขัดผิวให้ แล้วก็ลง hand cream ให้มือนุ่มขึ้นทันที เขาจะมีสูตรบำรุงเข้มข้นและสูตรธรรมดา แล้วก็มี hand cream ประจำวันเกิดด้วย และเพื่อไม่ให้คนที่มารอเบื่อ ร้านก็จะมีจุดให้สแตมป์โปสการ์ดได้ น้องบลูสนุกเลยค่ะ ส่วนเจ๊เจ๊ก็เลือก hand cream เป็นเพื่อนหมามา ใครที่จะมาเที่ยว Xiaohe Historical and Culture Block อย่าลืมพกสมุดมาสะสมตราสแตมป์ด้วยนะคะ มีร้านค้าหลายร้านเลยที่วางตราสแตมป์ไว้ที่หน้าร้านทริปหางโจวรอบนี้เรามากับสกายฟัน ราคาดีๆคนละหมื่นสี่รวมตั๋วเครื่องบินน้ำหนักกระเป๋าที่พัก สี่ วัน สาม คืน โรงแรมคอร์ทยาร์ดหางโจววูหลิน ใครสนใจก็ตามไปจองกันได้นะคะ